สวัสดีครับ มาเด้อ มื้อนี้กินข้าวนำกันครับ กินข้าวกับ ป่นครับ น้ำพริกแมงดา หรือว่าป่น แมงดานะครับป่นบ่ป่นปลาล่ะครับเป็นใส่แมงดาเนาะ เขาเรียกน้ำพริกแมงดานะครับ หรือว่า ภาคอีสานเขาจะเรียกว่า ป่นนะครับป่น ป่นแมงดาครับเนี่ยนะครับ ผักกะมี่นี่ครับ บักลีนผ้าครับ บักลีนผ้าบ้านผมเอิ้นบักลีนผ้าเนาะ บักลีนผ้าหรือภาษากลางเขาเรียกเพกานะครับ บักลีนผ้าครับ แล้วก็จะมี ถั่วพูลวกนะครับ ถั่วพูลวกเนาะ แล้วก็จะมีอะไรอีก มีอะไร มีบวบเล็กๆเอ้ยไม่ใช่งูงูเงี้ยวครับเล็กๆมาเด้อครับกินข้าว กินข้าวนำกัน ผมก็กินแค่นี้ครับ กินอย่างเดียว ผมกินไม่เยอะ เพราะว่าตอนเย็นตอนมื้อมื้อเย็นเนาะ กินแล้วก็นอนครับ ไม่ต้องกินอะไรมากมาย ผมกินมือนะครับ ที่บ้านผมอีสานใต้ครับ ไม่ได้กินข้าวเหนียว ผมถนัดกินมือครับ กินแบบโบราณ กินแบบโบราณคนโบราณ ใส่ถ้วยตักครับ เขาบ่ได้ตักเป็นท่อน วันทำงานวันทำงานผม ไม่ได้ไปถ่ายคลิปเนาะเพราะทำงาน มีคลิปอะไรก็ลงลงไปครับ ถ้าวันหยุดผมก็ไปถ่าย ไปหาถ่าย การเกษตรเนาะ แต่ว่าก่อนไปถ่ายผมก็จะติดต่อเขาไว้ล่วงหน้าครับ คือมีอะไรก็ลงไปก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไม่มีคลิปลง แต่หลักๆก็ ทำเกษตรครับ อันนี้เสริมครับ อันนี้เสริม แปลกนะครับผมชอบกิน เขาจะมีรสชาติขมๆนิดนึง ขมไม่มาก เผ็ดๆหน่อยนึง อร่อย อืมผมกินไม่หมดนะครับ ผมจะไม่ค่อยชอบอาหารทอด อาหารนี่ผมชอบมากๆนะครับ อาหารทะเลครับ ปูพวกพวกปูครับจำพวกปูผมชอบหมดเลย ชอบกินยำปูครับ ยำปูม้า อะไรที่เป็นปูผมชอบหมด เผ็ดเผ็ดนิดนึงครับ เพกาหรือว่าบักลิ้นฟ้าครับ ภาษาอีสานจะเรียกบักลิ้นฟ้าครับ ภาษากลางเขาจะเรียกเพกานะครับ ลูกเพกา บางคนก็เห็นผมถ่ายลงเฟซ เขาจะบอกว่าชอบกินแต่ป่น ก็ผมชอบอย่างนี้ครับ อย่างอื่นผมก็ซื้อกินได้ แต่ผมไม่ซื้อผมผมชอบอย่างนี้ แต่ปูก็เดี๋ยววันศุกร์นี้ก็คงก็คงกินถ้ากินบ่อยๆก็ไม่ไหวเนาะเพราะว่าค่าใช้จ่ายเรามันก็เยอะครับกิโลนึงก็ ก็ร้อยหน่อยๆนานๆกินทีได้ถ้ากินบ่อยๆก็ไม่ไหว ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ เพื่อผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะยังไงคลิปผมก็จะพยายามพัฒนานะครับอย่าง อย่างกรณีคลิปที่ผมถ่ายแรกๆส่วนมากเวลาผมเดินเนาะผมเป็นคนเดินเร็วนะครับ เวลาถ่ายคลิปแล้วโทรศัพท์มันก็จะแกว่งนะครับแล้วคลิปมันก็จะออกมาแบบ ภาพก็จะออกมาแบบแกว่งคนดูก็ก็จะ คนดูก็จะเวียนหัวเนาะ คนดูก็จะเวียนหัวผมก็พยายามปรับปรุงนะครับก็ล่าสุดผมก็ซื้อไม้กันสั่นมาแต่ไม่รู้จะเป็นยังไงมันไฮเทคโนครับมันมันใช้กลไกอัตโนมัติอย่างเงี้ยมันก็ บางทีเราจะบิดแล้วหมุนอะไรอย่างเงี้ยมันมันไปฝืนมันไม่ได้เพราะเขาตั้งอัตโนมัติมาเป็นระบบอัตโนมัติอย่างเงี้ยครับแล้วก็ใช้ปุ่มจอยสติ๊กกดอะไรอย่างเงี้ยปรับอะไรอย่างเงี้ยผมยัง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 ไม่คุ้นเคยกับกับมันเนาะ แต่วันนี้ผมทดสอบนะครับ พูดถึงไม้กันสั่นเนาะสำหรับยูทูบเบอร์หรือว่าคนที่ ทำ ทำคลิปนะครับ ผมซื้อมายี่ห้อของโมซ่านะครับโมซ่าโมซ่ามินิ โมซ่ามินิเอสนะครับ แนะนำเลยครับตัวนี้ เยี่ยมเยี่ยมมากเลยครับ ราคาก็พันปลายๆนะครับก็ผมซื้อได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทผมถ่ายถ่ายวันนี้ผมถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปเนาะ นกอะครับนกเป็นฝูงนะนะที่สำนักงานผมเนาะเป็นสนามอะผมวิ่งวิ่งใส่เลยนะครับ ผมถือกล้องแล้วก็ใช้ไม้กันสั่นไม้กันสั่นนะครับ แล้วก็ถือกล้องวิ่งเข้าหานกวิ่งแบบเร็วนะครับนกเขาก็บิน แต่ภาพออกมาโทรศัพท์ไม่แกว่งไม่อะไรนะครับโทรศัพท์ไม่แกว่งนกบินบินอ่าเป็นลักษณะ ภาพสโลว์ครับภาพแบบภาพเคลื่อนไหวช้าๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ก็สำหรับใครใครที่เจอปัญหาเหมือนผมเเวลาถ่ายคลิปแล้ว อ่ามันออกมามันสั่นๆแล้วคนดูเขาก็จะลายตาอย่างเงี้ยครับเนาะผมก็ ผมจริงๆแล้วผมซื้อมาสองสองอันนะถูกๆครับร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทหรือสามร้อยกว่าบาทแต่มันไม่ได้ผลครับมันมันกันมันกันสั่นกันอะไรไม่ได้จริงครับคือโอเคเขารีวิวอ่ะเขาหลอก บางทีผมมองว่าเขาหลอกขายสินค้าครับ แต่พอเรามาใช้จริงๆมันไม่เหมือนที่เขารีวิวครับ ไอไอราคาถูกๆนะครับสรุปมันคือไม่ตอบโจทย์นะฮะผมซื้อมาสองอันนะถูกๆมันใช้ไม่ได้ ผมใช้ผมเดินแล้วมันก็ยังแกว่งอะไรอย่างเงี้ยครับขนาดเดินเดินแบบอันนี้วิ่งเลยนะครับของของโมซ่าเนี่ยของโมซ่ามินิเอสวิ่งเลยนะครับถือวิ่งวิ่งไปข้างหน้าเลยนะครับ ถือถือมือถือถือถือไม้เนาะไม้กันสั่นแล้วก็ใส่มือถือละ วิ่งเข้าหาเป้าหมายครับ ไม่สั่นครับไม่สั่นภาพนิ่งเป็นภาพอาจจะดูเป็นภาพเคลื่อนไหวช้าๆอย่างเงี้ยครับไม่สั่นนะครับ ยังไงก็ก็ขอแนะนำจริงๆผมมาโฆษณาให้เขาผมไม่ได้อะไรจากตรงนี้นะก็คือ เออ มันดีเราก็บอกต่อเนาะ เราไปซื้อถูกๆเราก็เสียเงินมันก็คือคือดูรีวิวแล้วบางทีมันก็เกินความเป็นจริงครับ เราต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองแต่ซื้อถูกๆมาสองอันสรุปแล้วผมใช้ไม่ได้ครับพอซื้ออันนี้อ่าโมซ่ามินิเอสนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทโอ้ใช้ได้ครับแต่วันนี้ผมรู้สึกว่าผมผมผมยังไม่คุ้นเคยเนาะผมอัดคลิปแล้วมัน มันไม่มีเสียงไม่รู้ผมไปอุบัติเหตุตรงไหน ผมก็เลยเปิดดนตรีใส่นะครับแล้วมันผมจะลงในคลิปผมจะลงว่ารีวิวไม้ไม้กันสั่น รีวิวไม้กันสั่นโมซ่ามินิเอสอย่างเงี้ยครับคือคืออันนั้นที่ผมใส่ดนตรีเพราะว่า มันไม่มีเสียงเนาะผมไม่รู้ผมผิดพลาดตรงไหนเพราะว่ามันเป็นของใหม่ของเล่นใหม่ใหม่สำหรับผมนะครับแต่อาจจะเก่าสำหรับคนอื่น เออผมก็อะไรที่มันเทคโนโลยีมากๆบางทีผมไม่ค่อยชอบอะครับผมไม่ค่อยชอบมันจะมีปุ่มจอยสติ๊กปุ่มแล้วก็มีปุ่มให้เราปรับ ตามใจชอบอย่างเงี้ยครับผมผมชอบอะไรที่แบบง่ายๆเนาะจับหมุนไปหมุนมาตามอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า เนาะแต่แต่เขาก็โอเคนะฮะยังไงก็ ก็ลองไปหามาใช้ดูนะครับสำหรับใครที่ต้องการแก้ปัญหาที่ว่าแต่ iPhone เขาอาจจะมีระบบกันสั่นหรือเปล่าเขามีระบบกันสั่นเนาะ แต่ถ้าโทรศัพท์ทั่วไปที่ไม่มีระบบกันสั่น ไม้กันสั่นนี้ตอบโจทย์ได้ครับก็ก็คือดีนะครับผมพิสูจน์แล้ว วันนี้ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปคลิปกินข้าวเป็นคลิปโฆษณาสินค้าให้เขาซะงั้น ก็คือของดีเราก็อยากบอกต่อเนาะ ไม่อยากให้ไปซื้อซื้อของถูกแล้วคุณก็มันก็ไม่ได้ผลอ่ะมันก็ก็เสียเงินโดยเปล่าเปล่าประโยชน์ คือเสียซื้อมาแล้วเสียความรู้สึกอะไรประมาณนี้ครับโอเคสำหรับวันนี้เกษตรนคร Channel ก็ขอขอบคุณนะครับที่สละเวลามีค่ามาดูคลิป ของผมเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับ